คุณผู้ชมครับจากคดีที่ป้ามีนาเจ้าของร้านอาหารถูกผู้หญิงคนหนึ่งแทงเสียชีวิตนะครับก่อนหน้านั้นก็มีประเด็นที่ว่าลูกชายที่อยู่แนวหน้าบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต้องกลับมางานศพคราวนี้พูดถึงเรื่องของคดีล่าสุดครับได้เปิดใจลุงคนหนึ่งยอมรับบอกว่ามีสัมพันธ์กับมือแทงป้ามีนาจริงฮะแต่ไม่ใช่การข่มขืนผู้หญิงคนนี้ยินยอมเพราะว่าหลังจากที่เสร็จกิจแล้วเนี่ยก็ยังให้ตังไป หนึ่งพัน บาทนะครับดูเรื่องนี้กันหน่อยครับย้อนกลับไปจากกรณีที่นางสาวจารุวรรณอายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงป้ามีนาเป็นเจ้าของร้านอาหารเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านริมแม่น้ำปิงนะครับอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรสาเหตุมาจากจารุวรรณเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์หกขวดที่ร้านจนเมาไม่ได้สติถูกผู้ชายสองคนพาออกจากร้านไปซึ่งเธอเนี่ยอ้างบอกว่าโกรธที่ป้ามีนาปล่อยให้ไปกับผู้ชายจนเสียหาย ในขณะที่ลูกชายของป้ามีนาเป็นทหารเนี่ยต้องลาราชการนะครับจากปราสาทตาควายกลับมากราบศพแม่ส่วนชายที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจก็เรียกตัวมาสอบสวนแล้วเจ้าตัวยอมรับบอกว่าพาจารุวรรณไปนอนที่บ้านจริงแต่ตำรวจไม่ได้ดำเนินคดีอะไรนะครับเพราะว่าจารุวรรณไม่ประสงค์จะเอาเรื่อง ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับผู้สื่อข่าวได้เปิดใจกับนายแดงอายุ หกสิบเจ็ด ปีเป็นชายเสื้อสีเหลืองยืนยันบอกว่าไม่รู้จักกับหญิงสาวผู้ก่อเหตุนะครับแต่มีคนเนี่ยตามบอกว่าให้ไปดูผู้หญิงคนนี้ที่เมาอยู่ที่ร้านป้ามีนาพอไปถึงเนี่ยถามป้ามีนาว่าจะเอายังไงดีก็ได้คำตอบว่าให้ตนเองเอากลับไปนอนที่บ้านซึ่งตนไม่รู้จักบ้านนะครับจึงพาไปนอนบ้านตัวเองยอมรับบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กันจริงแต่ไม่ได้ขืนใจเป็นการยินยอมของฝ่ายหญิงเพราะว่าหลังจากที่พากลับมานอนที่บ้านเนี่ยตอนแรกปล่อยให้นอนคนเดียวครับแต่มามีสัมพันธ์กันตอนเช้าซึ่งผู้หญิงเนี่ยยังขอเงิน หนึ่งพัน บาทแลกกับการไม่เอาเรื่องฟังเสียงหน่อยครับ
พาเข้ามาเขาเดินปกตินะดูในคลิปเห็นป่ะ เขาไม่มีอาการที่บอกต้องลากอะไรเข้ามานะเขามานอนในห้อง
อืม อืม
ที่มาที่แรกไม่ได้ทำอะไรครับเขาหาเสื้อ เปิดพัดลมผ้าห่มคลุมให้เขานอนปกติจนค่อนแจ้งประมาณตีสามตีสี่เขารู้สึกตัว
อืม อืม พี่ได้ทำอะไรเขาไหม
เราจริงหรือไม่จริง
เอาจริง
เราก็ถามเขาแต่เขาไม่ได้ขัดขืนอะไร
สมยอม
เขาไม่ได้ขัดขืนพักขึ้นมาเขาก็ ขอตังค์พันหนึ่ง แล้วเขาบอกจะไม่เอาเรื่องไม่แจ้งความตำรวจ
อืม
แล้วพี่ก็พาเขามาส่งที่รามีนา
ไม่ ไม่ได้แบบว่าโวยวายอะไร
ไม่มีอะไรปกติมันคุยกันอย่างปกติเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นมุมของนายแดงเนี่ยนะครับภาพทุกอย่างก็ครบมากๆจากกล้องวงจรปิดนะครับในขณะที่นายทองครับอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นชายเสื้อดำเนี่ยนะฮะก็เล่าบอกว่าตนเองเนี่ยนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านสองขวดเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งดื่มอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในอาการเมามากๆระหว่างนั้นป้ามีนาจะให้เข้าไปนอนในห้องลูกชายที่เป็นทหารนะครับแล้วก็ไปรบอยู่ที่ปราสาทตาควายแต่หญิงคนนี้ไม่ยอมเข้าไปจนนอนหมดสติตนไม่อยากจะยุ่งครับก็เลยกลับบ้านแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเจอนายแดงพอดีก็เลยตามให้มาดูที่ร้านตนเองก็แค่หวังจะช่วยครับก่อนจะกลับเนี่ยยังได้ยินเสียงป้ามีนาสั่งบอกนายแดงว่าอย่าไปทำอะไรผู้หญิงนะบอกเป็นสิบรอบ
เราก็จะกลับไปแล้ว เราก็บอกว่าหนูกลับไปเถอะกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเมา แล้วกลับบ้านไม่ได้ กลับไปซะเขาก็ไม่กลับหมดสติ หมดสติไปเราทำไงดีวะเนี่ย เราก็บอกว่าโทรไปบอกเฮ้ยมีคนแบบมา เมาเนี่ยให้ไปส่งบ้านพอเจอปุ๊บมันก็ไปดูมีนาก็พูดว่า อย่าไปทำอะไรเขานะบอกอย่าไปทำอะไรเขานะ มึงอย่านะมึงรับปากนะ เชื่อกูเหอะ เดี๋ยวกูดูแลให้ตอนนั้นผมก็เลยกลับ สั่งเสียแล้วสั่งเสียอีกเป็นสิบสิบครั้งอย่าทำอะไรเขานะเดี๋ยวปัญหามันเกิด อ่า